มันมี deadline อยู่ก็คือว่า มันมีเวลาสำหรับฟุตบอลโลก ไม่เยอะมาก
ครับพี่
คิดถึงเรื่องนี้ไหม
ครับ โอ้โหคิดตลอดแบบคุยกับหลายๆคนคุยกับพิธิ อะไรอย่างเงี้ยครับคุยกันตลอดแบบ คือ ผมเป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธทีมชาติเลยนะยกเว้นผมเจ็บเล่นไม่ได้
อืมอืม
คือแน่นอนว่า มันคือความฝันของนักฟุตบอลทีมชาติ
ครับ
ไม่ใช่ความฝันของนักฟุตบอลคนหนึ่งใครๆอยากติดทีมชาติทั้งนั้น
อืม
คือ มันเป็นสิ่งสิ่งเดียวที่เออ จะจะทำให้ทุกคนได้ภูมิใจในตัวเราอะไรเงี้ย คือคือเล่นสโมสรมันโอเคสโมสรมันคนจ่ายเงินแต่แบบ ความภูมิใจของเราคือการได้เล่นทีมชาติ
อืม
คือสโมสรเราคือเราเราก็รักสโมสรแต่มันคือการทำงาน
ครับ แล้วมันเป็นบอลโลกด้วยนะ
มันก็เลยแตก ใช่ครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ หลายๆคนอยากติดแต่ไม่ได้ติด ถ้าวันหนึ่งคุณปฏิเสธทีมชาติไป คุณจะไม่มีโอกาสได้เล่นทีมชาติอีกเลย
อืม อือหือ
คือผมคิดอย่างนี้มาตลอด
ครับ พี่ได้ยินว่านิชิโนะเนี่ยนะวันก่อนพี่คุยกับทางสมาคมเขาบอกว่านิชิโนะเนี่ยเออคุยกับจุนอนุรักษ์ใช่ป่ะโค้ชจุนจุนบอกว่านิชิโนะเนี่ยให้เอ่อให้เอ่อนักกายภาพของของบุรีรัมย์เช็คอาการเจตลอดเวลาแล้วก็รายงานนิชิโนะ
ครับ ครับ
เจรู้เรื่องนี้ไหม
ครับ เหมือนเหมือนจะเป็นเอ่อน่าจะเป็นโยเฮครับเขาจะโทร
อาโยเฮใช่ใช่อืม
เขาโทรมาคุยกับ เอ่อสักว่าที่เป็นนักกายภาพผมแล้วก็ผมก็จะมีคนที่แบบ จะมีสองคนที่คอยดูแลผมชื่อโยสักแล้วก็ผมก็ ไปรักษากับเป็นด็อกเตอร์ที่แบบดูเรื่อง balance อีกด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนไปแบบให้เขาช่วยให้แบบผม กลับมาให้ไวกว่ากำหนดแล้วก็ให้ร่างกายพร้อมที่สุดอะครับก็เหมือนรู้เรื่องนี้ตลอดก็รู้สึกขอบคุณแบบโค้ชนิชิโนะด้วย